เหลือเก็บหนังสือแค่4เล่มเท่านั้นนะฮะรถบ้านจะเป็นของเรานะครับ ไปเก็บกันต่อแป๊บหนึ่งในระหว่างที่เก็บเนี่ยผมเจอไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะเจ้ารถ 2,000 Robux คันนี้นะครับ คือหม้อน้ำเนี่ยขับได้แค่ 1,000 เมตรหม้อน้ำหมดอีกแล้ว กลับมาเป็นปัญหาอีกแล้วฮะ <laughs> ผมไม่เข้าใจเกมนี้เลยเราก็ขับปกตินะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอีกไหม เนี่ยฮะ 1,000 เมตรครับ คือก่อนหน้านี้เขาแก้ไปแล้วทีนึงนะฮะเรื่องกินน้ำกินน้ำมันอ๋อก่อนหน้านี้ไม่ได้กินน้ำด้วยซ้ำกินน้ำมันเครื่องกิน oil กับกินอันนี้ฮะแก๊ส แต่หม้อน้ำคือปกติรอบนี้คือแบบหม้อน้ำเหือดแห้งเร็วมาก 2,000 Robux แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะตั้งใจนะไม่น่าจะให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเกินไปอ่ะ 1,000 เมตรกิน5 ลิตรไม่ต้องไปไหนเลย มันมีที่อัปเกรดกระเป๋าด้วยนะฮะแต่ว่ามันต้องหา อัพจาก4ช่องเป็น8ช่องใช่ไหมอ่ะหม้อน้ำมา หม้อน้ำใหม่ ถ้าอันนี้ไม่เป็นเนี่ยเป็นเหมือนกันครับกำลังจะบอกเลยถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ยแสดงว่าเป็นหม้อน้ำที่แถมมา เป็นหมดเลยฮะ ขาดอีกหนึ่งเล่มสุดท้าย เพื่อรถบ้านของเรา เราจะได้นอนกลางทะเลทรายเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้แม่แรง เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งซอมบี้ มีอันนี้มาด้วย <laughs> ที่หงายรถที่หงายรถโอเคหนังสือครบ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเราไปจัดการเรื่องรถบ้านก่อน โอ้ขอบคุณมากเลยหนังสือครบแล้วเอานี้รางวัลไป อยู่ในนี้ใช่ไหม รถบ้านฮะมาเป็นที่เรียบร้อย รถ RV สามารถนอนในนี้ได้ทำอาหารได้ใช่ไหมมีไหมเตาเฮ้ยเตาไม่มีเหรอ นอนได้อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย มีที่นั่งด้านซ้ายด้านขวาฮะ โอเคมา คือกลางคืนมันนานไงช่วงนี้ นอนเลยดีกว่า นอนกลางทะเลทราย คือเรื่องขับเร็วเนี่ยคง ผมเห็นเหมือนรถมันกระโดดไปเมื่อกี้ รถมันกระโดดใช่ไหมเพราะว่าเหลือแต่ล้อกับประตู จริงด้วยครับผมจะได้ขับไหมวันนี้ <laughs> ผมจะได้ขับไหมวันนี้มันน่าจะมีสักรอบหนึ่งที่มันลงมาแล้วไม่บิน ขอบคุณมาก โอ้โหเกม <laughs> นี่คือรถบ้าน กี่ล้อนะ4ล้อใช่ไหม นี่คือเครื่องฮะ เครื่องเล็กอีกแล้วหม้อน้ำ โอเคมา ต้องแตะเบาๆคันนี้ บินง่ายเหลือเกิน เดี๋ยวนะวางก่อน แล้วก็หยิบ เฮ้ยเข้ามาสิ อ่ะวางไป แล้วก็อันนี้ มันเข้ามาไม่ได้ฮะ ของเข้ามาไม่ได้แต่ตัวเข้าได้ ต้องเข้าไปในรถก่อนแล้วก็ค่อยหยิบของแล้วก็ ค่อยเอามาวาง อ่ะนี่คือรถบ้านของเรา ถ้ามีเตาตรงนี้นะโอ้โหทำอาหารได้สบายเลย อันนี้ที่นั่งแล้วก็ที่นอน กินแล้วก็นอนตรงนี้เลยฮะข้างๆคนขับก็มีที่นั่งนั่งได้กี่คนโอ้ยหลายคนแต่ถ้าเกิดจะทุกของคือเปิดตรงนี้ใช่ไหมง่ายกว่า นี่แล้วก็ หยิบขึ้นมาโอเค แต่เราเน้นนอนฮะ ไปวันนี้ไปแบบชิวๆก่อน ครับไปไม่เน้นเร็วนะเดี๋ยวนะ มันน่าจะคว่ำตกแต่งแบบวินเทจใช้ไม้ ประดับด้วยหนังเก่าๆ ที่มีกลิ่นอับเชื้อรา ขับไปอย่างช้าๆด้วยความเร็วไม่เกิน100เพราะคิดว่าคว่ำแน่นอนคันนี้ มีอะไรสะดุดนิดหนึ่งคว่ำแน่ๆไปอย่างช้าๆเน้นเดินทางสบายๆ กินลมชมวิวข้างทางเพิ่งจะ600 เมตร <laughs> เฮ้ยอย่าเกิน100อย่าเกิน100เดี๋ยวคว่ำแล้วเป็นเรื่องสัก60ลืมหยิบปืนมา จอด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 นี่คือปั๊มน้ำมันนะครับมีอะไรเก็บบ้างไม่มีเลยมีแต่ซอมบี้ มาเชิญชมบ้านเราหน่อยนี่ข้างในน่านั่งไหม น่านอนไหมมาอยู่ร้อนๆทำไมกลางทะเลทรายนี่นอนที่นี่ได้ กันแดดกันฝนกันลมทุกอย่างมาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ มาอยู่ด้วยกันไหม โอเคชีวิตบนรถบ้านกลางทะเลทรายนั้น เรายังคงเดินทางไปต่อ เพิ่งจะ 1,000 เมตร แก๊สมีไหมแก๊สมีแก๊สมีแป๊บหนึ่งเลือดจะหมดเลือดจะหมดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหลือ 5.7 ลิตรเพิ่งจะ 1,000 เมตร <laughs> บอกแล้วว่ากินแก๊สแน่นอน เติมไป9เหลือ 5.7 ทำไมเดี๋ยวนี้อะไรทำไมมันใช้เยอะจังเลยให้เกมนี้ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือข้ามสะพานฮะ จะได้ข้ามสะพานดีๆไหมอันนี้ไม่จอดแล้วกันไม่ค่อยมีของ ไปถึง 5,000 เมตรฮะเอ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาพักไม่ได้ด้วย พักไม่ได้ด้วยฮะ อย่างนั้นสั่งน้ำมันมาดีกว่าแล้วก็ ไปถึงสะพาน ขับแบบดีๆ ขับแบบดีๆดีที่สุดในชีวิต พยายามไม่ขึ้นถนนแล้วกันฮะอยู่ข้างล่าง เน้นความปลอดภัยเพราะว่านี่คือบ้านของเรา บ้านคือที่ปลอดภัยที่สุด ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่แวะครับไม่แวะเติมน้ำมันมาเยอะแล้ว พอแน่นอน อยากรู้ว่าสะพานจะผ่านไหม อยู่ด้านไหนจะอยู่ด้านไหนเลือกสักด้านหนึ่ง ซ้ายหรือขวา โอเครอดมาได้ฮะ 1,300 เมตรเสียงดังขึ้นดังขึ้น ผมว่าแวะร้านลุงแดนหน่อยแล้วกัน เผื่อลุงแดนนั้นอาจจะมีอาวุธหรือว่าอะไรที่เราไม่เคยซื้อ จอดจอดจอดเบรกมือเบรกมืออ่ะฮะ เผื่อจะมีแม่แรงนะฮะใช่ไหมเขาเรียกว่าแม่แรงใช่ไหม เอาไว้เผื่อรถคว่ำเอาไว้งัดมีไหมมี ดีมาก บายเลย เท่าไหร่150ได้เลยครับ โอ้โหขอบคุณมากเบอร์เกอร์เพียบเลย แค่วางไว้เฉยๆไม่ต้องแปะ วางไว้เท่านั้น ใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันคว่ำก่อน แต่ไม่คว่ำดีที่สุด เริ่มมืดแล้วฮะ อ๋อสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดประสงค์หลักของรถคันนี้ นั่นคือการนอนพักผ่อนกลางทะเลทราย รอให้เช้าเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วฮะก่อนถึงสะพาน ไปอย่างช้าๆตามสไตล์รถบ้าน กินลมชมวิวนี่คือแท้งน้ำสามารถปั๊มน้ำได้เจอแล้วตอนที่มาเก็บหนังสือนะฮะ หม้อน้ำยังโอเคอยู่3ลิตรแต่ว่าออย 2.7 ก็ได้อยู่นะถึงอยู่สะพาน เริ่มมืดแล้วฮะเริ่มมืดแล้วครับได้เวลาใช้ที่นอนอีกแค่200กว่าเมตรถึงสะพานนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้ามืดแล้วก็เราอยู่ในบ้านแล้วก็พักผ่อนนะฮะ ทำการดับรถ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ ให้รถจอดอยู่นิ่งๆแล้วก็เปิดไฟหน่อย ไฟไม่มี ครับไฟมีก็เหมือนไม่มีครับ <laughs> ไม่เป็นไรนอนตรงนี้ได้ นี่เป็นไงนอน หลับในรถบ้าน ดูวิวดูดาวโอเค เอาละฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้า มีเด็กแว้นฮะ ขับมาตอนกลางคืนนะครับ โอเคตื่นแล้วครับผม นอนหลับสบายมาก ตอนกลางคืนไม่ค่อยร้อนมันหนาวๆหน่อยๆ ไปกันต่อฮะ ข้างหน้าตรงนี้เราจะผ่านไปได้หรือไม่กับรถบ้านในตอนเช้าไม่ร้อนไม่แสบตา ค่อยๆไปค่อยๆไปหลับสบายมากเมื่อก่อนคือแบบต้องนอนบนพื้นทรายหรือว่านอนในบ้านที่มีซอมบี้แต่ตอนนี้คือบ้านของตัวเอง นอนสบายมากไม่ต้องห่วงเลย นอนหลับสนิท โอเคโอเครถบ้านมันคันใหญ่ <laughs> รถบ้านคันใหญ่ เราจะไปได้ไหม ฮะตรงนี้ผ่านมาได้ ไม้2แผ่นอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ตรงไปเลย ได้ครับได้ครับโอ้โหข้างหน้า car problem คันใหญ่ไม่ใช่อุปสรรค เราก็สามารถผ่านมาได้อยู่ นี่ความชำนาญล้วนๆ อันนี้อาจจะเอียงนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่ต้องมาตกใจขับตรงไปเรื่อยๆนี่แหละครับนี่คือความชำนาญล้วนๆข้ามสะพานมาได้เจอ car problem ยิงมาอีก ไม่สนครับไปก่อน อาวุธไม่มี เรียบร้อยข้ามสะพานมาได้ หม้อน้ำจะหมดแล้วใช่ไหมหม้อน้ำจะหมดแล้วฮะ ออยก็จะหมดครับโอ้โห แค่ 5,000 เมตรเอง ลอง speed สูงสุดดูหน่อยเป็นยังไง ได้เท่าไหร่ เข็มไมล์ไปที่160เฮ้ยเร็วอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆครับ160ฮะรถบ้านนะครับ เอาละหมดแล้วฮะเครื่องร้อนใช่ไหมใช่ ออยหมดน้ำหมดเรียบร้อย 7,000 เมตร checkpoint พอดีขอคว่ำหน่อย ต้องออกตรงนี้ใช่ไหมออกด้านหลัง เปิดทางนี้แล้วก็ ใช้แม่แรง มันวางอยู่แล้วอ่ะ กดได้เลยไหมเนี่ย อ๋อมันดันมันดันมันดัน มันดันอย่างอ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วคือเราต้องผลักต่อใช่ไหมแต่คันนี้มันผลักไม่ได้อะ อ๋อมันดันได้อีก โอ้โหดันได้อีกครับ โอ้อย่างนี้นี่เอง อีกนิดนึง อีกนิดนึงเอ๊ะผมดันผิดทางใช่ไหมใช่ผมดันผิดทาง <laughs> ผมต้องดันด้านนู้น โอเค แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา มันก็ได้เยอะอยู่นะแต่ว่ามันต้องใช้อย่างอื่นช่วยด้วยฮะดันอย่างเดียวไม่พอครับสำหรับคันใหญ่ แต่คันเล็กเนี่ยได้แน่นอน โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ